จากนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรม ภายใต้คอนเซปต์ MIND คือการใช้หัวและใจในการปั้นอุตสาหกรรมคู่ชุมชน พัฒนาต่อยอดและสร้างความสมดุลอย่างยั่งยืน โดยสร้างภาพลักษณ์คุณค่าใหม่ของอุตสาหกรรม ผลักดันจากภายในสู่ภายนอก ด้วยหลักการอุตสาหกรรมดี ชุมชนดี หน่วยงานดี เราเดลต้ามีแนวคิดสอดรับกับนโยบายนี้ เล็งเห็นความสำคัญ สะท้อนผ่านการทำงานที่ผ่านมา โดยแบ่งออกเป็น 4 มิติ ดังนี้ มิติที่ 1 ความสำเร็จทางด้านธุรกิจ โดยปรับธุรกิจให้เหมาะกับโลกอนาคต เสริมสร้างการแข่งขันด้านประสิทธิภาพ ต้นทุน รวมถึงผลักดันสถานประกอบการให้มีมาตรฐานสู่สากล อาทิ เกษตรอุตสาหกรรม ยานยนต์แห่งอนาคต และ Smart Electronics การส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ด้านพัฒนากระบวนการผลิตด้วยโครงการ DSM Delta Smart Manufacturing ด้านการพัฒนาบุคลากร และด้านความสำเร็จทางการเงินที่ผลประกอบการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มิติที่ 2 การดูแลสังคมและชุมชนโดยรอบโรงงาน ผลักดันความร่วมมือในการประกอบกิจการ และร่วมกันป้องกันความเสี่ยง สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทั้งในยามปกติหรือยามวิกฤต บริหารจัดการความขัดแย้ง สร้างความมั่นใจแก่ชุมชนโดยรอบ รวมถึงกระตุ้นให้เกิดการประกอบกิจการที่ดี มีความรับผิดชอบ ปลอดภัย และเป็นไปตามกฎหมาย เพื่อให้อุตสาหกรรมอยู่คู่กับสังคมได้อย่างเป็นมิตรและยั่งยืน โครงการ Delta Angel Fund BCG เงินทุนให้เปล่าสำหรับผู้ประกอบการที่เริ่มทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับนโยบาย BCG โครงการ University Project พัฒนาบุคลากรในมหาวิทยาลัย ด้าน Automation และ powerelectronics เพื่อความมั่นคงในเดลต้าและอุตสาหกรรมในประเทศไทย โครงการ Smart Water Level Monitoring ระบบแจ้งเตือน ระดับน้ำอัจฉริยะ เพื่อลดความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมและโครงการ Smart Farm ร่วมกับชุมชน โดยการนำเทคโนโลยีของเดลต้าพัฒนาภาคการเกษตร และเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ มิติที่ 3 การรักษาสิ่งแวดล้อม สู่อุตสาหกรรมสีเขียว เพื่อให้ตอบโจทย์ประเทศไทยและประชาคมโลก เพื่อโอกาสทางธุรกิจมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality รวมถึงลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ Net Zero Emissions ผ่านโครงการ RE 100 ดำเนินธุรกิจด้านผลิตภัณฑ์สีเขียว โครงการ ICP Internal Carbon Price ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และพันธมิตรทางการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม ตามมาตรฐานสากล มิติที่ 4 การกระจายรายได้สู่ชุมชน เช่น โครงการอุตสาหกรรมแฟร์ การเพิ่มซัพพลายเออร์ในประเทศ การกระจายรายได้ผ่านตัวแทนการผลิตไปยังจังหวัดต่างๆในประเทศ สู่ชุมชนรอบโรงงานอุตสาหกรรม มุ่งเน้นการสร้างงาน สร้างอาชีพให้คนรุ่นใหม่ สามารถต่อยอดอาชีพดั้งเดิมของครอบครัว หรืออัตลักษณ์ชุมชนได้ รวมถึงรักษาวิถีชีวิต สร้างประโยชน์ พัฒนาชุมชนรอบโรงงานอุตสาหกรรม กระตุ้นให้ผู้ประกอบการดำเนินธุรกิจเพื่อสังคม โดยทำงานร่วมกับสังคมและเครือข่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในพื้นที่อย่างจริงจัง จะเห็นได้ว่าจากนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรม เดลต้าได้เริ่มทำและพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่องเสมอมา เราอยากขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมผลักดันคุณค่าใหม่จากภายในสู่ภายนอก เพื่อสร้างความเชื่อใจ ไว้ใจ ก่อเกิดความร่วมมือที่ดีระหว่างโรงงาน ชุมชนร่วมกัน อย่างยั่งยืนในวันนี้